สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะมาค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานมีซีรีส์จีนนะคะ costume โบราณสนุกสนุกค่ะมาแนะนำเรื่องนี้สนุกจริงๆนะคะ หวานได้ดูไปสามตอนเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเพิ่ง on air ไปเมื่อวันที่หกนะคะ กันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ <laughs> หวานกำลังจะลืมเดือนแล้วนะคะ เอ๊ะวันนี้มันเดือนอะไรนะ สิงหาหรือกันยานะคะ เอาละค่ะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ดูมาค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ เรื่อง Be With You นะคะ เป็นชื่อของจีน costume โบราณเรื่องหนึ่งค่ะ นำแสดงโดยนะคะ น้องเชี่ยชิงหยาง แล้วก็น้องซูเหมิงตี้ค่ะ ซึ่งนะคะ น้องเขาเป็นแบบเหมือน เหมือนแนวดาวรุ่งดวงใหม่นะคะ ของวงการบันเทิงจีนค่ะ ยังไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาเท่าไหร่นัก แต่ว่าแสดงโอเคเลยนะคะ เรียกเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงฮาได้สุดๆค่ะ สำหรับแนวในเรื่องนี้มันเป็นแนวแบบว่าโบราณนะคะ เป็นจีน costume โบราณแนวลึกลับ แล้วก็โรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ ทั้งหมดมีเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ตอนเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะไปจบบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ในเดือนเดียวกันนี้แหละค่ะ ก็คือเริ่มต้นนะคะ on air วันที่ หก แล้วก็ไปจบวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ on air ทุกๆวันจันทร์ อังคาร พุธ แล้วก็พฤหัสนะคะ เพื่อนๆที่อยากดูนะคะ ไปที่ Mango ที วี ค่ะ แพลตฟอร์มนี้นะคะ ก็จะมีที่หวานดูนะคะ หวานตั้งไอ้ Windows ของหวานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซี ซี ค่ะ ก็ดูเรื่องนี้ได้สบายๆนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ เราเอ่อมาดูกันว่านวนิยายต้นฉบับ ถ้าเพื่อนๆอยากอ่าน เรื่องนี้หวานไม่เคยอ่านหรอก แต่หวานรู้ว่ามันชื่อว่า I have a friend นะคะ เพื่อนๆสามารถจะไปหาอ่านกันได้ค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ เรื่องราวเนี่ยมันมันมีคนพูดถึงเยอะเนาะก่อนที่จะออกอากาศนะคะ เนื่องจากว่ามันมีการพูดคุยกันบนโต๊ะป่าน แล้วก็นอกจากนี้แล้ว คือพูดคุยกันตั้งแต่ก่อนออกอากาศ เพราะเขาบอกว่านวนิยายต้นฉบับเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยนะคะ แล้วทีนี้หลังจากที่ on air ไปแล้วนะคะ ก็หวานรู้สึกว่ามันสนุกดีก็เลยไปดูค่ะว่าบนโต๊ะป่านเขามีการพูดคุยกันว่าอย่างไรบ้างนะคะ เขาก็บอกว่าเออดีนะคะ เพื่อนๆมันส่วนใหญ่แล้วมีแต่คำชมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแนวจีน costume โบราณม้ามืดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะมาพูดตอนนี้ว่าม้ามืดมันก็จะเร็วไปไหม เพราะว่ามันเพิ่งเริ่ม on air ไปเมื่อวันที่ หก นะคะ กันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ แต่ดูทรงแล้วดีนะคะ เพื่อนๆอยากให้อยากให้เพื่อนๆมาดูกันเยอะๆสำหรับเรื่องนี้ค่ะ มีความสุขนะคะ ดูแล้วหัวเราะแล้วก็ยิ้มได้ค่ะ ลักษณะการเล่าเรื่องนะคะ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเข้าใจง่ายค่ะ ดังนั้นแล้วก็เลยตอบสนองนะคะ ต่อความต้องการด้านด้านอะไรดีด้านสุนทรียศาสตร์นะคะ ของผู้ดูได้เป็นอย่างดีค่ะ ผู้กำกับก็คือคุณ ปี้ชินเย่นะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะสำหรับ อุปสรรคนะคะที่เราดูแล้วเราจะอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันอาจจะมีอยู่บ้างตะขิดตะขิดในใจนะคะนั่นก็คือตัวละครค่อนข้างเยอะค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตัวละครค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องจำตัวละครให้ได้ก็จะมีความสนุกมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันเป็นละครแบบแนววิชายุทธด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้มุมกล้องนะคะมุมกล้องแล้วก็เส้นลายของวิชายุทธเนี่ยเรื่องนี้ค่อนข้างแปลกค่ะแต่ว่ามันก็เป็นวิชายุทธจริงๆนะคะดูแล้วก็ดูแล้วก็มีความเออแปลกใหม่ดีสำหรับเรื่องนี้ค่ะผู้กำกับท่านนี้นะคะคุณปี้ชินเย่นั้นเรียกได้ว่าเขาเขาทำเรื่องนี้ออกมาให้ดูเหมือนว่าในความที่ไร้สาระของตัวละครเนี่ยมันกลายเป็นตัวที่มีสาระของละครขึ้นมาค่ะทำให้ละครนั้นดูสนุกมากๆแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะคุณปี้ชินเย่นี้ก็เก่งในเรื่องของการทำวรรณกรรมคลาสสิกนะคะโดยการสอดแทรกเสียงหัวเราะเข้ามานะคะซึ่งผลงานของเขานี่ก็มีมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะอย่างสำหรับในเรื่องนี้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากเห็น ฝีมือของเขาโดยที่ไม่ต้องไปดูเรื่องเก่าๆนะคะก็สามารถจะมากดดูเรื่องนี้ได้เลยค่ะ Be With You นะคะเรื่องนี้นะคะนอกจากที่จะมีเรื่องราวของวิชายุทธต่างๆแล้วก็เหล่าจอมยุทธรุ่นใหม่ในเรื่องแล้วนะคะพร้อมกับเสียงหัวเราะที่พวกเขานำมาแล้วก็เส้นลายของวิทยายุทธแปลกๆนะคะก็ยังมีการนำเสนอประเด็นทางด้านสังคมวิทยาด้วยนะคะเพื่อนๆคือเขาเขามุ่งความสนใจไปที่แบบว่าเรื่องสาระเล็กๆน้อยๆอ่ะที่มันมีอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะที่เหล่าจอมยุทธเหล่านั้นได้เจอกันเนี่ยคือมันเป็นจุดเล็กจุดน้อยแต่ว่าดึงออกมานะคะ present ได้น่าสนใจมากเลยค่ะก็ความสาความไร้สาระนะคะในโครงเรื่องเนี่ยมันกลายเป็นว่าคือด้วยความที่เราดูว่ามันไร้สาระไร้สาระมันกลายมาเป็นสาระขึ้นมาเฉยเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคนที่เขียนบทก็ต้องชื่นชมเขานะคะหวานไปดูชื่อมาละก็กลายเป็นว่านะคะผู้ที่เขียนบทแล้วก็ผู้ที่กำกับคนคนเดียวกันค่ะก็คือคุณปี้ชินเย่นั่นเองนะคะเปิดเรื่องมานะคะจะเห็นถึงเหล่าจอมยุทธสามคนนะคะซึ่งเขาเป็นทีมฝ่ายดีค่ะเพื่อนๆเป็นจอมยุทธที่ดีนะคะก็กระโดดลงไปกลางหน้าผาด้วยกันทั้งสามคนเลยนะคะ <laughs> ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการกระโดดที่ที่มันดูแล้วเออมันดูตลกอ่ะมันดูไร้สาระแต่จริงๆแล้วพวกเขาต้องเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดให้ได้นะคะโดยที่ทั้งสามตัวเอกเนี่ยคือตัวตัวเอกของเรื่องนะคะเป็นคนที่แต่ละคนน่ะมี character เป็นของตัวเองแล้วก็ไม่มีใครที่คิดแบบมนุษย์ปกติเลยเพื่อนๆเป็นคนที่มีเป็นคนที่มีความคิดแบบแบบแบบหลุดโลกไปอ่ะจะมีอยู่หนึ่งคนที่คล้ายๆฟ้านเสียนจากเรื่องหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะมันก็เลยทำให้ การออกแบบพล็อตเรื่องแบบนี้มานะคะ แสดงว่าผู้เขียนเขาจะต้องเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าสาม character ของตัวผู้ชายตัวเอกนี่นะคะ เขียนมาได้เด่นชัดแตกต่างกันทุกตัวละครเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องชื่นชมคนเขียนบทแล้วก็กับผู้กำกับด้วยนะคะ ก็เป็นคนคนเดียวกันนี่แหละค่ะ เป็นโครงเรื่องนะคะที่เป็นจีน costume โบราณที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่ ดังนั้นมันก็เลยมีมีความน่าสนใจนั่นเองค่ะ โดยที่นะคะในขณะที่พวกเขาก็กระโดดลงไปจากหน้าผาเนี่ยทั้งสามคนนั้นก็มีบทสนทนาต่างๆกันด้วยนะคะ ซึ่งจากคำพูดของพวกเขาทั้งสามเนี่ยพวกเราจะรู้เลยว่ามันไม่ได้อยู่ในความคิดของมนุษย์ปกติค่ะ <laughs> ดังนั้นแล้วนะคะผู้เขียนบทก็ได้เปลี่ยนนะคะไอ้ความคิดที่มันแปลกประหลาดของตัวเขาเองให้กลายเป็นความแปลกประหลาดของบทสนทนาของตัวละครนี่แหละค่ะ แม้ว่านะคะต่อไปค่ะพวกเขาทั้งสามนั้นจะไม่ตายนะคะ เพราะว่าหน้าผาจีนก็ไม่เคยทำให้พระเอกตายสักทีก็เช่นเดียวกันค่ะสามตัวเอกของเรื่องนี้พวกเขาก็ก็คุยกันถึงวิธีการหลบหนีหลังจากที่พวกเขานั้นนะคะ ไปถึงไอ้ช่วงล่างสุดของของหุบเหวของหน้าผานี้แล้วพวกเขาจะทำอย่างไรดีนะคะ มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ตลกมากเลยเพราะเพราะคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะรอดอ่ะ <laughs> ตอนนี้ลอยละลิ้วปิวละล่องนะคะ หลุดออกมาจากหน้าผาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาปรึกษากันว่าเออเดี๋ยวพอถึงแบบว่าสุดแล้วอ่ะสุดเหวแล้วพวกเราจะไปอย่างไรต่อนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วหวานก็หัวเราะเสียงดังมากอยู่คนเดียวเลยนะ <laughs> เป็นอะไรที่ผ่อนคลายความตึงเครียดค่ะ ก็เลยทำให้เมื่อคืนนี้นะคะ ไม่ได้แวะไปดูไอ้เหนือเมฆาชะตาลิขิตเลยนะคะ มัวแต่กดดูไอ้เรื่องนี้อยู่ Be With You นะคะ ตลกดีค่ะเอาละค่ะที่จริงแล้วนะคะไอ้เรื่องราวประเภทแบบนี้นะคะ เราก็จะได้จะได้เห็นบ่อยไหม ก็คือถ้าเป็นในแนวของวิชายุทธแล้วมีความตลกนะคะ แบบโรแมนติกคอมเมดี้เนี่ยก็มีออกมาไม่ขาดสายเพียงแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องนะคะ แล้วก็ความน่าสนใจความน่าดึงดูดของบทละครเนี่ย เรื่องนี้หวานว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แต่อย่างไรก็ตามหวานเพิ่งดูไป สาม ตอนนะคะ ถ้าเขายังคงยังคงคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตอนที่หวานนี่ดูอยู่นะคะ หวานเรียกได้ว่าเรื่องนี้มีความน่าดึงดูดใจมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะให้มีเพื่อนๆนะคะ มาดูเป็นเพื่อนหวานด้วย เดี๋ยวเวลาหวานเล่าอะไรเมาส์อะไรไปนะคะ ก็จะได้มีคนมาพูดคุยกับหวานบ้างนะคะ เอาละค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นการนะคะบอกบ่งบอกถึงสไตล์นะคะของผู้ที่กำกับแล้วก็ผู้ที่เขียนได้เป็นอย่างดีนะคะ จุดนี้เน้นอีกทีว่าควรชื่นชมค่ะ แล้วสไตล์ของตัวเอกทั้งสามตัวนะคะ หวานว่าพวกเขามีอะไรอะไร ในตัวเยอะมากมายเลยค่ะ แล้วเขาก็คิดไม่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไป ดังนั้นเขาก็เลยมาเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะคะ หวานก็ยังให้ทั้งสามคนน่ะเป็นพระเอกไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ไม่สามารถจะแยกได้ว่านะคะ คนไหนที่จะเป็นเป็นตัวที่ที่มีความชงเรื่องให้มันมีความสนุกสนาน เพราะถึงแม้ว่านะคะ บทของคุณเชี่ยชิงหยางนั้นน่ะจะถูกกำหนดมาว่าเป็นพระเอกก็ตาม แต่หวานยังไม่เห็นความแตกต่างเลยนะคะ ของตัวละครอีกสองคนที่ก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน แล้วก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็ไปไหนก็ไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาแล้วอยากจะหัวเราะนะคะ อยากจะยิ้มก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้มาดูเป็นเพื่อนกันนะคะ ต้องจัดไว้ว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะมันมีความแปลกใหม่แล้วก็ หวานว่าหาดูได้ยากในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ด้วยนะคะ ยังไม่เจอเรื่องไหนที่คล้ายเรื่องนี้เลยสำหรับวิธีการเล่าเรื่องประมาณนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีพล็อตเรื่องอะไรเด่นๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวหวานจะมาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังค่ะ เดี๋ยวรอให้หวานดูไปสักถึงตอนที่แปดที่เก้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือดูมาสามตอนแล้วค่อนข้างประทับใจมากๆนะคะ ถือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบเรียกเสียงหัวเราะแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ดีอีกหวานว่าเนาะถ้ามันคงคุณภาพไปเหมือนสามตอนที่หวานดูอะเรื่องนี้จะกลายเป็นม้ามืดอีกเรื่องหนึ่งนะคะของปีนี้เลยทีเดียวค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ